ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ปวงเทพน้อยใหญ่ ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นพระแม่ธรณี สิบสี่ชั้นนครบาดาล ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเหล่าเทพไทยเทวาทั้งหลาย ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อันมีท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุหก ท่านท้าวทตรส และท่านท้าวเวสสุวรรณ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ องค์พระยานาคทั้งสี่ตระกูล อันมีตระกูลวิรูปักษ์ ตระกูลเอราปถะ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลกันหาโคตมะ ข้าน้อมอัญเชิญ องค์พระยานาคที่มีสัมมาทิฏฐิ ที่ดูแลมนุษย์และพระพุทธศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพารีพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ และเทวดาทุกๆพระองค์ ที่ดูแลมนุษย์และพระพุทธศาสนา ที่อยู่ณสถานที่นี้ได้โปรดเสด็จมา เพื่อรับบัตรผีสังเวยและรับทราบสิ่งที่ข้าพเจ้าจะได้ประกาศให้ทราบ ในวันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหามงคล วันแห่งอุดมมงคล วันนี้ท่านเจ้าภาพคุณเกตแก้วพระอรัญ และข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร รวมทั้งกัลยาณมิตรผู้ร่วมบุญร่วมกุศล กับข้าพเจ้ามาในครั้งนี้และร่วมจุดเทียน หนึ่งร้อยแปด เพื่อบูชาครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ได้ตั้งใจด้วยความศรัทธาในทิพภาวะในเราเทพไทยเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ที่ได้เมตตาช่วยเหลือข้าพเจ้า และกัลยาณมิตรทุกๆคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาในทุกๆครั้ง ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ด้วยความปิติใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จึงได้จัดเครื่องสักการะ บูชาคุณพระรัตนตรัย และสักการะเราเทพไทยเทวาทุกๆพระองค์ จึงได้ขออัญเชิญเทพไทยเทวา นาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุโปรดเสด็จมามณฑล ณ สถานลานพิธี แห่งนี้เพื่อรับเครื่องสักการะอันเป็นอามิตรบูชา อันมีบายสีอันเป็นมงคล และผลไม้อันเป็นมงคล ของหวานอันเป็นมงคล น้ำดื่มอันเป็นมงคล พวงมาลัยอันเป็นมงคล ธูปเทียนอันเป็นมงคล ซึ่งปวงข้าพเจ้าได้จัดเตรียมบัตรพีสังเวย ได้พร้อมสรรพทุกประการแล้วขอทุกพระองค์จงมารับด้วยวิธีแห่งพลีกรรม อันบรรดาปวงข้าพเจ้าได้จัดเตรียมไว้ด้วยการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการอุทิศทานและถวายเทพ ทั้งหลาย องค์พระยานาคทั้งสี่ตระกูล อันมีองค์ พ่อศรีสัตนคราชองค์แม่รัตนมณีเทวี องค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีประทุมมา องค์ย่าสร้อยศรีสุดาจันเทวี องค์ปู่อนันตนาคราช องค์ย่าอุสาอนันตวดี และทุกๆพระองค์ ที่เอ่ยนามก็ตามไม่ได้เอ่ยนามก็ตามข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร และท่านเจ้าภาพคุณเกตแก้วพระอรัญ รวมทั้งกัลยาณมิตรทุกๆคนที่ร่วมจุดเทียนเปิดดวง หนึ่งร้อยแปด ในครั้งนี้ที่เอ่ยนามไปแล้วนั้น ขอน้อมถวายบุญที่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมมาอันมีทาน ธรรมทาน อภัยทาน บุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยทำโรงทาน สังฆทาน วิหารทาน สร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างกุฏิ สร้างลานปฏิบัติธรรม สร้างห้องน้ำ สร้างถนน สร้างโรงครัว ขุดบ่อน้ำ ปลูกต้นไม้ ก่อกองทราย และสร้างเจดีย์ สร้างพระและหล่อพระพุทธรูป ทั้งที่เป็นทองคำและทั้งที่เป็นอิฐ ถวายทองคำร่วมทอดผ้าป่าทอดกฐิน สร้างหนังสือธรรมะ แจกหนังสือธรรมะไถ่ถอนชีวิตสัตว์และถวายปัจจัยทรัพย์ ร่วมบวชพระ ร่วมบวชเณร ร่วมบวชชี ได้รักษาศีลห้า ศีลแปด บวชเนกขัมมะ ได้สวดมนต์นั่งสมาธิเจเจริญจิตตภาวนาและบารมีสิบข้าพเจ้า นางสาวบุษบาไขมีเพชร พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพคุณเกตแก้วพระอรัญ และผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับข้าพเจ้ามาในทุกๆครั้ง ขอน้อมถวายบุญนี้ในทุกบุญทุกกุศล ทุกคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยสั่งสมมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และน้อมถวายบุญนี้แด่คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ทุกๆพระองค์ องค์บรมครูปู่ฤาษีหนึ่งร้อยแปดพระองค์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา รวมทั้งผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน แด่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ทั้งหลายได้โปรดเสด็จมาณมณฑลพิธีสถานที่แห่งนี้ เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อท่านรับแล้วได้โปรดแสดงให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ด้วย ให้ข้าพเจ้าเกิดความอัศจรรย์ ให้เกิดปาฏิหาริย์ให้สัมผัส ด้วยลมด้วยอากาศด้วยก้อนเมฆ ด้วยพระจันทร์ทรงกฎ ณวันนี้ หากมีข้อบกพร่องประการใดอันมิเป็นที่พึงพอใจแล้วไซร้ ขอปวงเทพไทยเทวา องค์เจ้าปู่นาคา องค์เจ้าย่านาคี นาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพารีพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เอ่ยนามก็ตามไม่เอ่ยนามก็ตามได้โปรดอนุเคราะห์ งดเสียซึ่งโทษทันและหันมาสาธุอนุโมทนา ล้วนสิ่งอันพึงพอใจเบาเสียซึ่งโพยภัยด้วยดวงใจอันเมตตา ขอเราบรรดาเทพยดาทั้งหลาย องค์พระยานาคทั้งหลาย องค์พ่อศรีสัตนคราช องค์แม่รัตนมณีเทวี องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ องค์เจ้าย่าศรีประทุมา องค์เจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจันเทวี องค์ปู่อนันตนาคราช องค์ยาอุสาอนันตวดี และทุกๆพระองค์ที่เอ่ยนามก็ตามไม่ได้เอ่ยนามก็ตาม ได้โปรดอนุเคราะห์รักษารัฐบาล ที่มีสัมมาทิฏฐิให้ประดิษฐานมั่นคงดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์เพื่อความวิวัฒนาแห่งกุศลธรรมของปวงของข้าพเจ้า สาธุอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาพุทธบารมี พระทศทศพลพระสมติงสะ พระบุพเพนิวาสาพระกตะบุญญกตาพระปุญญาทานัง พระปุญญสีรังพระกตังบุญยังพรังเมยหัง กะตังบุญโยสุโขโหมิ เอวังโหนตุสุขีสทาโหนตุโนพันเตภควานะมามิหัง ที่เต็มถ้วนดีแล้วให้ได้ผกผันผิกฟื้นกลายกลับ เป็นแก้วนหรคุณแห่งพระบารมีเป็นทิพยคุณ รัตนคุณเป็นเสวตฉัตรเป็นมงกุฎกั้นเป็นกำแพงแก้วแวดล้อม คุ้มครองป้องกันขจัดปัดเป่าโพยภัยอันตราย เบียดเบียนบีทาให้เป็นน้ำนมทิพย์ให้เป็นทิพยมนต์ให้เป็นทิพยโอสถให้เป็นโอสถทิพย์ให้เป็นยาทิพยาแก้วยาดีมีวิเศษ มารอเลี้ยงธาตุขันธ์อินทรีย์ร่างกายกายาชีวิตจิตใจ ของเราข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีจิตจริยาสัมมาปฏิบัติ เลื่อมใสศรัทธาเจริญบำเพ็ญตนประพฤติปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป ในศีลในธรรมในมรรคในผลให้ได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังธาตุกำลังขันธ์กำลังทรัพย์กำลังสติและปัญญาบำเพ็ญสร้างสรรค์ประโยชน์คุณค่า คุณงามความดีในชาติในชีวิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยเคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบาก อาภัพทั้งหลายรอดบ่วงพ้นมารแคล้วคลาดพ้นบ่วงภัยพาน ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงพระนิพพานเบื้องหน้านี้ด้วยเถิดและขอให้ชีวิตของเราข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลนะคะ นางสาวบุษบาไขมีเพชร นับตั้งแต่บัดนี้จงมีแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานการเงิน บังเกิดโชคลาภเป็นอัศจรรย์ทันตา เกิดปาฏิหาริย์แก่เราข้าพเจ้า และทุกๆท่านทุกๆคนที่ร่วมบุญร่วมกุศล มาในครั้งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมชัยยะมังคารังภูมิเทวานังสักการะวันทะนังสูปพยานชนะสัมปันนังโภชนานังสารีนังสปะริวานังอุทกังวรังอคัจฉันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวาสันติพรหมาสันติอินทรา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ